ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่ติดตามรายการนิติศาสตร์อิสลามทุกๆท่านนะครับเรื่องราวของการเรียนรู้ศาสนาถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น นะบน พี่น้องที่ ในบนการเรียนรู้ศาสนานี้เนี่ยพี่น้องครับจะทำให้เรานั้นง่ายในการที่จะไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง ทุกวันนี้ก็ต้องบอกกับพี่น้องว่า หนทางในการเรียนศาสนาเนี่ย สะดวกง่ายดาย สมัยก่อนจะไปเรียนศาสนากันทีพี่น้องต้อง ลงเรือบางครั้งก็ต้องเดินทาง บางครั้ง ใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้ ไปไปร่ำไปเรียน นะกับครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือ แต่ปัจจุบันนี้เพียงพี่น้องนั้นได้ใส่ใจนะครับมีสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุ แม้กระทั่งใน Facebook Live นะครับในอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือเนี่ย พี่น้องก็สามารถที่จะเรียนรู้ศาสนาได้ นะ เรื่องราวของนิติศาสตร์อิสลามว่าด้วยเรื่องของการปฏิบัตินะครับเราก็สอนกันมาจนกระทั่งถึงเรื่องของ เอ่อการทำฮัจญ์แล้วก็ทำอุมเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ต้องนำเรียนแบบนี้ว่า เอ่อช่วงนี้ทางประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย นะที่ดูแลเรื่องราวของการ เดินทางเข้าออกนะครับ ก็เริ่มที่จะเริ่มทยอยนะ เปิดให้มีการทำอุมเราะห์ แต่ก็ต้องเป็นแบบภายในก่อน นะคำว่าภายในก็หมายความว่า ก็เริ่มจากคนที่อยู่ในประเทศของของเขาก่อน แล้วก็มีการจำกัดจำนวนในแต่ละครั้งในแต่ละรอบแม้กระทั่ง การไปละหมาดที่มัสยิดฮารอมเนี่ยนะก็มีการ จำกัดจำนวนที่จะได้ดูแลบริหารจัดการแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างด้วย เพราะสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ในต่างประเทศเนี่ย ก็กลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนประเทศไทยอัลฮัมดุลิลละห์ เราก็ยังใช้ชีวิตปกติแต่ก็อย่าประมาทพี่น้องไปไหนก็อย่าลืมพกแมสนะครับหน้ากากอนามัยรวมถึงการล้างมือการล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคนที่เป็นมุสลิมก็ต้องพยายามที่จะรักษาความสะอาดอยู่เสมอนะ เราเดินทางมาถึง การวุกูฟของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์ของการวุกูฟเนี่ย ก็จะมี เอ่อเรื่องของคุตบะห์ นะการกล่าว คุตบะห์ นะในวันวุกูฟนะครับก็คือวันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์ในฮิจเราะห์ที่สิบ นะ เอ่อเมื่อวุกูฟเสร็จแล้วเนี่ยระยะของการวุกูฟก็คือตั้งแต่ตะวันคล้อยก็คือเวลาบ่าย จนกระทั่ง ถึง ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าก็คือเข้าเวลามักริบ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะละหมาดมักริบที่มุดดะริฟะห์ แล้วก็อิชารวมกัน จะไม่ได้ละหมาดมักริบที่ ที่ที่อารอฟะห์ แปลว่าที่อารอฟะห์ที่ละหมาดเนี่ยก็แค่สองเวลาเท่านั้น ก็คือละหมาดซุฮรบ่ายกับอาซัด นะเวลาเย็น แล้วก็เป็นการ กอซอด ก็คือย่อ แล้วก็จะเมาะก็คือจัม นะจัมก็คือรวมพี่น้องกอซอดก็ย่อ แล้วก็เป็นในรูปแบบของ จัมตักดีมก็คือการนำเวลาหลังมารวมอยู่ในเวลาแรกหรือเวลาหน้า อุลามะได้ให้ความเห็นตรงนี้ว่าอันนี้เป็นมานาซิกุลฮัจญ์ เป็นรูปแบบของการปฏิบัติของท่านนบีดังนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมากเอ๊ะฉันมุซาฟิรไหมเนี่ยฉันเป็นมุกีมหรือยังอ่าเพราะเงื่อนไขของการย่อการรวมเนี่ย ถ้าเป็นย่อต้องเป็นมุซาฟิรไงต้องเป็นคนเดินทาง อ่าดังนั้นบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในมุกิมในมุระแวกนั้นแล้วมาร่วมทำฮัจญ์เนี่ยถามว่าจะย่อหรือหรือละหมาดเต็ม คำตอบตรงนี้พี่น้องใน การตอบของละจนะดาอิมะห์ก็คือสภาอุลามะของประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้ พูดเอาไว้ในกรณีนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้ นะอันนี้ง่ายสุดเลยนบีทำแบบไหนเราก็ทำตามแบบนั้นแหละ นะ เมื่อ เอ่อมีการกล่าวคุตบะห์เรียบร้อยแล้วละหมาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะหลังจากนั้นนบีก็จะเริ่มขอดุอาพี่น้อง ขอดุอานี่ยาวเลยนะ นะขอยาวแล้วก็ยืนยกมือนะครับขอดุอาไป จนกระทั่งดวงอาทิตย์ตก เอ่อพอดวงอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยถามว่าทำยังไงต่อก็ต้องออกจาก ที่อาราฟะห์แล้ว สมัยนี้การจะออกไปที่การจะออกจากทุ่งอาราฟะห์ไปที่มุดดาริฟะห์เนี่ย ก็เป็นการขนส่งของ ระบบของฮัจญ์ นะอันนี้ไม่ใช่เดินไปเหมือนสมัยฉันแล้ว ต้องรอรถมาแล้วก็ขึ้นรถเลขที่เท่าไหร่ นะอันนี้ก็ต้องรอเวลาบางทีเนี่ยอาจจะรอเวลาจนกระทั่งถึงเวลาเข้าเวลาอิชาไปแล้วก็เป็นไปได้ อ่าแต่ถามว่าเราจะละหมาดที่ไหนล่ะ เราก็ละหมาดที่มุดดาริฟะห์นั่นแหละแต่เป็นการรวมหลังก็คือเอามักริบไปรวมอิชา นะเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่านบีทำยังไง มาดูที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ นะการออกจากอารอฟะห์ข้างล่างนะลูก เมื่อตะวันตกดินแล้ว ในวันอารอฟะห์เนี่ยเข้าสู่ วันใหม่แล้วพี่น้องพอมักริบปั๊บเนี่ยก็ถือว่าวันใหม่แล้วนะ เข้าสู่วันที่สิบในช่วงกลางคืน นะครับ เมื่อตะวันตกดินแล้ว ในวันอารอฟะห์เนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงออกจากอารอฟะห์ด้วยการจูงอูฐนะโดยการจูงเชือกอูฐของท่าน จนหัวของคออูฐเนี่ยนะครับเกือบที่จะชิดกับ นะชิดกับใคร ชิดกับร่างของท่านนบีเลย นะคือไม่ใช่จูงแบบห่างๆนะ คือการจูงแบบ เอาอูฐที่จูงมาเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับ ตัวของท่านนบีเลย และท่านนบีก็เดินด้วยความสงบเสงี่ยมและไม่รีบเร่งนะฮะไม่ต้อง จำเอาจำเอาไม่ใช่ เน้นเรื่องของความสงบเรื่องของความ เอ่อเรื่องของอะไรเรื่องของสมาธิในในการที่ ประกอบพิธีฮัจญ์ตรงนี้ นะ พร้อมๆกันนั้นเนี่ยท่านนบีก็กล่าวตัลบียะห์ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยกล่าวไปตลอดเลย นะไม่ใช่พูดคุยกันถามนู่นถามนี่ อันนี้กรณีจำเป็นก็ไม่ว่ากันพี่น้องบางคนปวดห้องน้ำก็ถามได้บางคนอ้าวคนไหนมาครบหรือยังแซ่นี่ก็ต้องดูแลใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่จะพูดกันในเรื่องไร้สาระเนี่ยนะก็ละไว้ก่อนแล้วเราก็เปลี่ยนจากที่พูดอะไรที่มันเป็นเรื่องที่อะไร ไม่ใช่เรื่องของศาสนาที่เป็นเรื่องจำเป็นเนี่ย มากล่าวตัลบียะห์เพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยคำพูดที่เหมาะที่สุดก็คือการกล่าวตัลบียะห์ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยถามว่าขณะนี้เนี่ยฉันไม่ได้ไปทำฮัจญ์เนี่ย ก็กล่าวกล่าวแบบนี้ไหมก็ไม่ได้กล่าวแบบนี้ก็เป็นการซิกเกตในในในสำนวนอื่นส่วนลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยนี่สำหรับคนที่ครองอิหรอมในกำลังที่กำลังจะประกอบพิธีฮัจญ์และก็อุมเราะห์ นะยังไม่ต้องไปไปประหยัดบางคนประหยัดอาจารย์ไม่ต้องประหยัด เต็มที่ไปเลยพี่น้อง นะกล่าวตัลบียะห์เยอะๆลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยจนกระทั่งจบ นะแล้วก็พอจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นบีเนี่ยกล่าวตลอดการเดินทางเลย และท่านก็กล่าวพร้อมกับทำมือและชี้ว่า ยาอัยยูฮันนาส โอ้มนุษย์ทั้งหลายก็คือ บอกกับคนที่เดินทางมาทำฮัจญ์นั่นแหละนะ อัสซะกีนะตะวัสซะกีนะอัสซะกีนะตัสซะกีนะแปลว่าอะไรสกีนะพี่น้องสกีนะเนี่ยมันก็มีบางคนตั้งชื่อเป็นลูกนะลูกชื่อว่าสกีนะสกีนะแปลว่าความสงบ นะครับจงสงบเถิดจงสงบเถิดหมายถึงให้ออกไปจากอาราฟะห์ด้วยความสงบและไม่หุนหันรีบเร่ง นะหะดีษบทนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์มุสลิมเลขที่หนึ่งสองหนึ่งแปด ทุกครั้ง ที่ท่านเดินผ่านเนินเขาท่านก็จะคลายเชือกอูฐ นะจูงอูฐของท่านหน่อย เพื่อไม่ให้อูฐเนี่ย เขาเรียกอะไรนะเพื่อให้อูฐสามารถเดินขึ้นได้ง่าย นะคือในในหนทางในการไป มุดดาลิฟะห์ในสมัยก่อนนู้นเนี่ยมันก็มีบางที่ที่เป็นเนินเป็นเขาบ้าง นะมันไม่ใช่แบบถนนสมัยนี้ขึ้นรถสบายเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์สมัยนี้นี่เขาเตรียมไว้ให้หมดแล้ว แต่สมัยของท่านนบีเนี่ยมันก็เป็นแบบ แบบธรรมชาติเลยตามเส้นทางธรรมชาติ บางครั้งมันอาจจะมีเนินมีมีอุปสรรคหน่อยเนี่ยท่านนบีก็จะคลายเชือกอูฐ เพื่อให้อูฐเนี่ยสามารถที่จะเดินได้โดยง่าย นี่ก็คือ ความเมตตาที่ท่านนบีมีให้แม้กระทั่ง พวกสัตว์ต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้มันจนกระทั่งมาให้มันกินได้นอนเลยก็ไม่ใช่ หรือแบกจนกระทั่งหลังจะหักอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกนะอันนี้เขาเรียกทรมานสัตว์ นะครับ ซอลาห์ แปลว่าละหมาดพี่น้องซอลาห์เนี่ยแปลว่าละหมาดนะ และพักที่มุดดาริฟะห์อย่างที่ฉันนำเรียนไปแล้วว่านบีไม่ได้ละหมาดมักริบที่อาราฟะห์แปลว่าพอหลังจากตะวันตกดินก็เตรียมตัวสัมภาระที่จะเคลื่อนย้ายมาที่มุดดาริฟะห์เลย นั้นสถานที่ที่จะละหมาดมักริบกับอิชาเนี่ย ก็คือที่มุดดาริฟะห์ นะที่มุดดาริฟะห์ ในที่สุดนบีก็ถึงมุดดาริฟะห์ท่านนบีได้ละหมาดมักริบและอิชาด้วยการอาซานหนึ่งครั้งอิกอมะห์สองครั้ง อาซานครั้งเดียว นะ พอ อาซานครั้งหนึ่งเนี่ยก็ละหมาดแหละอาซานเสร็จแล้วก็อิกอมะห์อิกอมะห์ก็ละหมาดมักริบ อ่า ในเวลาอิชา พอเวลาละหมาดมักริบเสร็จแล้วทำไงต่อก็อิกอมะห์อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ละหมาดอิชา นะ เขาบอกว่าไอ้การละหมาดครั้งนี้เป็นการรวมแบบตะคีร คำว่าตะคีดแปลว่า เอาเวลาแรกไปรวมเวลาสองแต่ไอตอนที่อยู่ในเวลาแรกก็คือเวลามักริบเนี่ยเราต้องมีเนียดนะว่าจะเอามักริบไปรวมกับอิชาไม่ใช่ทิ้ง ไม่ได้เจตนาทิ้งแต่จะเอาเวลาและเวลามักริบที่ได้ตอนนี้ ไปรวมกับอิชาได้ไหมได้ย้ำตักคิดกับย้ำตักดีมมีปัญหาอยู่ที่เราสะดวก อันนี้พูดถึงการเดินทางก่อนนะ บางคนบอกอาจารย์มันต้องตักดีมอย่างเดียวสิเพราะว่าอะไรเพราะเราจะรู้ไหมล่ะอนาคตจะมีที่ละหมาดไหม เออ ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ปลอดภัยเพราะว่าอะไรถ้าถ้ามีที่เราตักตักดีมเลยละหมาดเวลาก่อนเลยคราวนี้เราเดินทางยาวๆแล้ว แต่บางครั้งเนี่ยมันเวลามันสั้นนะมักริบนะพี่น้องรถมันก็ติดไอ้นั่นก็ไม่สะดวกที่ไม่มี แต่ว่ารู้ว่าแต่ว่าแปลว่าอิห์ติมานแล้วคาดคะเนแล้วว่าถ้าเกิดเลยจากนี้ไปเนี่ยพอหมดแม้ว่ามันจะเข้าเวลาอิชาแล้วก็จะมีที่ที่สะดวกกว่าอันนี้เรียกย้ำตะคีดมีปัญหาดูตามสถานการณ์ แต่อันนี้เนี่ยเป็นในรูปแบบของการทำฮัจญ์นะนบีก็จะ ยำเป็นยำตะคีดซึ่งอย่างที่ผมฉันบอกว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้ไปถึงที่มุดดะลิฟะห์ก่อนมักริบเพราะมักริบเวลาสั้น ไปถึงเนี่ยหมดหมดมักริบแล้วก็ต้องเป็นยำตะคีด ท่านไม่ได้ละหมาดสุนัตรอวาติบระหว่างละหมาดนั้นถามว่าละหมาดรอวาติบเนี่ยมันจะมี หลังมักริบด้วยใช่ไหมล่ะ หลังมักริบ อ่าแต่ถามว่าพอละหมาดมักริบเสร็จแล้วเนี่ย อิกอมะห์เลยพี่น้อง อิกอมะห์เลยแล้วก็ละหมาดอิชาเลย ก็ไม่มีหลังมักริบแล้วก็หลังอิชา นบีไม่ได้ทำรอวาติบแล้วเพราะว่าฟัดดูนี่ขนาดฟัดดูยัง ยังอะไรยังรวมเลย นะ และหลังจากละหมาดทั้งสองด้วย อ่าทั้ง ทั้งหลังซุโบฮ์อ่าไม่ใช่หลังซุโบฮ์โทษทีทั้งหลังอะไรนะ ทั้งหลังมักริบแล้วก็หลังอิชาด้วย นะครับ จากนั้นท่านนบีก็พักผ่อนที่มุซดะลิฟะห์จนกระทั่งถึงเวลาซุโบฮ์เลย หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับเลขที่หนึ่งสองหนึ่งแปดอิบนุมุนซิดได้กล่าวว่าอุลามะมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าไม่มีการละหมาดสุนัตระหว่างละหมาดมักริบละหมาดอิชาที่ที่มุซดะลิฟะห์ เพราะพวกเขาเห็นพ้องกันว่าสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือการละหมาดมักริบและอิชาที่มุซดะลิฟะห์ ด้วยการรวมในหนังสือฟัตฮุลบารี นะ หลังจากนั้นก็พักผ่อน นะครับพักผ่อน เออคือคืนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคืนที่ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนะพี่น้องหรือใจ ไม่ใช่ใจสิถ้าร่างกายไม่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 แข็งแรงเนี่ย ก็บางคนก็แย่เลยนะพี่น้องเพราะมันเป็นนอนทั้งคืนเนี่ย อ่าอย่างที่มีนาเนี่ยยังได้พักที่ที่นอนแต่ว่ามุซดะลิฟะห์เนี่ยมันไม่ได้แบบมีเต็นท์มีอะไรนะมันคือไป ไปมาบีด ไปมาบีดก็คือไปไปอยู่ในตอนกลางคืน อ่าแล้วมันก็ไม่ได้แบบมีเต็นท์ที่นอนอะไรอาจจะใช้ ไอ เขาเรียกอะไรล่ะไอ้ที่ที่เตรียมมาอาจจะเป็นกระโปรงกระเป๋าเนี่ยนะครับในการหนุนหัว เอนกายหน่อย เพราะว่าไอ้ตอนที่ฉันไปทำฮัจญ์ตอนตอนที่เป็นนักเรียนเนี่ย อันนั้นคืนนั้นนี่คือก็ไม่ได้นอนเลยพี่น้องมันเดินกันด้วยเดินกันกว่าจะหาอะไรกันนะครับบางคนนอนนอนอยู่เดินพวกมาเดินมันเหยียบขามั่งอะไรมั่งมันเยอะไปหมดคนเป็นล้านน่ะ อยู่ที่มุซดะลิฟะห์แล้วกลางคืนพี่น้องแต่อาราฟะห์เนี่ยก็จะมีเต็นท์มีอะไรกันมีวางเอาไว้จะดีกว่าที่มุซดะลิฟะห์มุซดะลิฟะห์จะเป็นทุ่งโล่งๆนะครับเพราะมันมาแค่มาบีดเองกลางคืนเอง คราวนี้เนี่ย บางคนที่อ่อนแอบางคนเป็นเด็กบางคนก็ชรามากแล้วเนี่ยจะทำยังไงดี พี่น้องต้องเรียงลำดับให้ได้นะว่าอันไหนเป็นรุกลถ้ารุกลเนี่ยทิ้งไม่ได้แต่อันไหนที่เป็นสุนัตเป็นวาญิบเนี่ยอ่าอันนี้ก็ว่ากันอีกทีนึง อ่าสุนัตอันนี้ไม่ทำได้นะครับดูตามสภาพแต่ที่ดีก็คือรักษาทั้งหมดนั่นแหละ พอมาในหนึ่งหกหกเนี่ยพี่น้องหน้าหนึ่งหกเนี่ยเขานบีบอกอนุในในหัวข้อบอกอนุญาตให้ผู้อ่อนแอเนี่ยเดินทางสู่มีนาทันที ถ้าคนที่อ่อนแอไปเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ก็กลับไปพักที่มีนาเลย ออกจากอาราฟะห์ไปมีนาเลย อ่าเพราะมันมีเต็นท์มีอะไรที่พักอยู่ใช่ไหมไม่ต้องมา อยู่มาบีดที่มุซดะลิฟะห์แล้ว ท่านอนุญาตให้ผู้อ่อนแอบางคนในหมู่ผู้หญิง ที่มีอายุมาก เช่นท่านหญิงซาดา นะ นะ แล้วก็ท่านหญิงอุมมุซาลามะห์นี่คือภรรยาของท่านนบีทั้งสองคนเลย เป็นภรรยานบีที่อายุมากนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงซาดา แล้วก็ท่านหญิงอุมมุซาลามะห์ คนอายุมากๆแล้วเนี่ย ไม่สะดวกพี่น้องในการที่จะเดินทางไปที่ มุซดะลิฟะห์อย่างที่ฉันบอกนะ คือมันใช้เวลาเยอะสั้นๆจึงไม่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนกับที่อาราฟะห์แล้วก็มีนา แล้วก็เด็กๆเช่น อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาตอนนั้นก็เด็กเลยแหละ นะ เกิด ประมาณสักสิบขวบสิบเอ็ด สิบสองขวบประมาณนั้น ออกเดินทางไปสู่มีนา ในคืนนั้น หลังจาก ดวงจันทร์เนี่ยลับหายไปแล้ว นะอันนี้ไม่ใช่พี่น้องไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ไปที่ ที่มุซดะลิฟะห์ไป ไปที่มุซดะลิฟะห์แต่ออกจากมุซดะลิฟะห์เนี่ยหลังเที่ยงคืน อ่าแต่ท่านนบีเนี่ยออกจากมุซดะลิฟะห์ก็คือตอนกี่โมง หลังซุโบฮ์แปลว่าละหมาดซุโบฮ์แล้วก็ออก เห็นยัง อ่าไปแต่ไปโดยที่ไม่ได้อยู่ครบเวลาที่ที่ดีคือตรงเนี้ยอุลามะก็บอกพอเที่ยงคืนไปแล้วก็ ถือว่าพ้นละ อ่าพ้นละตามหะดีษบทเนี้ย แต่เรื่องเลยเนี่ย เอ่อออกเดินทางสู่มีนาเนี่ย นะครับในคืนนั้นเลย นะ หลังจากดวงอาทิตย์ลับไปเขาวงเล็บก็คือหลังเที่ยงคืน โดยไม่ต้องพักค้างคืนที่มุซดะลิฟะห์อย่างสมบูรณ์วงเล็บนะอย่างสมบูรณ์ขีดเส้นคำว่าอย่างสมบูรณ์ถ้าจะเอาแบบสมบูรณ์ ก็คือตั้งแต่ละ ตั้งแต่ เวลาละหมาดอิชานั่นแหละจนกระทั่งถึงซุโบฮ์เลย และท่านก็สั่งไม่ให้พวกเขานั้นขว้างหินจนกว่า ดวงอาทิตย์ขึ้น นะไหนไหนหมายความว่าการจะขว้างเสาหินได้ในเช้าวันที่สิบเนี่ย ต้องรอให้ดวงอาทิตย์ขึ้นก่อน มีรายงานหะดีษที่ระบุว่าคืนนั้นอุมมุสลามะเนี่ย ได้ขว้างหินก่อนอรุณ และนางก็กลับเข้ามักกะฮ์ทันที นะ อาศัยหลักฐานจากหะดีษเยี่ยงนี้อุลามะบางส่วนจึงอนุโลมให้ขว้าง หินก่อนตะวันขึ้น สำหรับคนที่มีความจำเป็นเช่น คนป่วยหรือคนชรามากๆแต่ถ้าปกติวิสัยแล้วเนี่ยก็คือต้องขว้างหลังจากดวงอาทิตย์ขึ้น แต่ถ้า โอ้โหคนนี้ก็ ชรามากแล้วเนี่ยนะจะไปช่วงนั้นคนก็แน่นไปหมดเลย อันนี้เฉพาะคนที่อะไร คนที่พิเศษพิเศษตรงนี้ก็คือได้รับข้อผ่อนผันนะก็คือคนชราและคนป่วยมากๆเนี่ยนะครับ อันนี้เล่าให้พี่น้องฟังแบบนี้นะ อาศัยหลักฐานตรงนี้เนี่ยแหละ แต่ถ้าเราปกติทั่วไปก็รอเช้านะครับ ต่อมาเนี่ย ก็เป็นการมุ่งสู่อัลมัชอารินฮารอม นะในวันรุ่งขึ้น ท่านได้ละหมาดซุโบฮ์เมื่อเข้าเวลาของมันละหมาดที่ไหนครับละหมาดที่มุดดะลิฟะห์ ด้วยอาซานและก็อิกอมะห์อย่างละหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นท่านก็ขี่อูฐมุ่งหน้าออกจากมุดดะลิฟะห์ไปที่มัชอารินฮารอม ที่มัชอารินฮารอมนั้นท่านได้หยุดและหันไปทางกิบละห์พร้อมกับขอดุอาและก็ตักบีร และก็กล่าวคำแห่งเตาฮีดจนกระทั่งแสงทองของ ดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น นะ มัชอารินฮารอมเนี่ยพี่น้องอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็คือที่หนึ่งบริเวณภูเขากูซะ อยู่ระหว่างมุซดะลิฟะห์แล้วก็มีนาเรียกว่ามัชอารินฮารอม นะอยู่ระหว่างมุซดะลิฟะห์ แล้วก็มีนาซึ่งเราจะไปขว้างเสาหินนะเนาะพี่น้องก็ไปอยู่ตรงนั้นก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเราไปทำกระแสนี่ก็ตามที่เขาพาไปเลยนะ ทีก็พากลับมีนาไปก่อนนะแล้วก็ออกไปขว้างเสาหินตอนสายๆว่ากันไป นะครับนบีได้พูดบอกว่าวะกอฟตุ ฮาฮูนาบิจัมอินวะจัมวะญะมะอุนวัลมุซดะลิฟะตุกุลลุฮาเมากิฟนบีบอกว่าฉันหยุดวุกูฟ นะ อยู่ที่สถานีแห่งนี้วุกูฟตรงนี้ก็คือหยุดพัก มาบีดนะนะ ที่ไหนอ่ะ ที่มุซดะลิฟะห์ อ่าแล้วก็นบีก็บอกว่ามุซดะลิฟะห์เนี่ยทั้งหมดล้วนเป็นสถานที่ที่เราได้มาบีด ก็คือหยุดพัก สำหรับกลางคืนและเช้าตรู่วันที่สิบ นะคำว่าวุกูฟแปลว่าหยุดพี่น้อง อ่าเราจะเรียกคำว่าวุกูฟเนี่ยกับอาราฟะห์เพราะว่ากลางวัน แต่พอเวลาเป็นกลางคืนเราจะเรียกว่ามาบีด นะ ซึ่งแปลว่ากลางคืนแต่ถามว่าตอนกลางคืนเราหยุดไหมก็ยังหยุดสิ ก็พักไง อ่าแต่มันเป็นกลางคืน จากนั้นท่านก็ออกสู่มีนาก่อนตะวันขึ้น จากนั้นท่านก็ออกสู่มีนา ก่อนตะวันขึ้น นะ นี่คือซุนนะห์บางส่วนของ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ขัดกับการปฏิบัติของพวกมุชริกีนในสมัยยาฮิลียะห์สมัยก่อน ซึ่งพวกเขาจะไม่ออกไปจากมุซดะลิฟะห์ยกเว้น เมื่อดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาแล้ว อ่านี่คือการกระทำที่แตกต่างกัน พี่น้องครับฮัจญ์เนี่ยมันก็มีคนที่ทำมาก่อนนั่นน่ะ เพราะเขาก็สืบกันมาว่ากันมาเพราะว่าฮัจญ์เนี่ยมีตั้งสมัยนบีอิบรอฮีมใช่ไหมล่ะ แต่ถามว่าเหมือนกับรูปแบบที่ท่านนบีทำไหมก็เนี่ยก็จะมีรูปแบบที่ต่างกันไปแบบเนี้ย ที่อุลามะจะคอยบอกว่าอ๋ออย่างนี้ไม่ใช่นะแบบนี้ นะแล้วก็ยึดรูปแบบที่นบีทำเอาไว้ คราวนี้เนี่ยก็มาถึงวันสำคัญและพี่น้องก็คือวันที่สิบ วันที่สิบถ้าพูดง่ายๆกับวันอีดนั่นแหละบ้านเราก็คือวันอีด นะ ส่วน วันคนที่ทำฮัจญ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่ จะออกไปขว้างเสาหินแล้ว นะ แล้วเมื่อขว้างเสาหินแล้วเนี่ยพี่น้องก็ตะฮัลล้นได้ อ่า อันนี้ก็คือ เรื่องของการเรียงลำดับ นะพี่น้องจะเห็นว่า ในขั้นตอนการทำฮัจญ์เนี่ย ที่จะเริ่มเข้าสู่การปฏิบัติเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่แปด ตัรวียะห์ไปเตรียมตัวก่อน ที่มีนา เสร็จแล้วก็เข้าสู่วันที่เก้าก็เดินเริ่มเดินทางมาที่ อรอฟะห์ทำการวุกูฟพอกลางคืนปั๊บ ก็เดินทางไปที่มุดดาริฟะห์ไปเก็บหิน นะแล้วก็มาบีดที่นั่น นะออกได้เร็วสุดก็คือหลังเที่ยงคืนพ้นพ้นและพ้นที่นบีกำหนดแล้วแต่ที่ดีเลยอย่างสมบูรณ์เลยก็ออกหลัง หลังอะไรหลังละหมาดซุโบฮ์ เสร็จแล้วพอเช้าวันต่อมาก็จะเริ่ม ตอนเช้าตรู่ก็จะเริ่มออกไปขว้างเสาหิน นะพอขว้างเสาหินเสร็จแล้วก็ทำการตะฮัลล้นเสร็จแล้วก็จะเดินทางเข้าสู่ มัสยิดฮารอมเพื่อการตะวาฟฮัจญ์เรียกว่าตะวาฟอิฟาดะห์แล้วก็ซาแอ นะเมื่อซาแอเสร็จแล้วก็เรียกว่าตะฮัลลุนซานีครั้งที่สองก็เป็นการทำสมบูรณ์ก็จบแล้วได้ฮัจญ์แล้ว เป็นฮัจญีกันเรียบร้อยพี่น้อง แต่ยังไม่จบนะต้องกลับมามาบีดต่อที่มีนาอีกสามคืนเรียกว่าวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่คือ ขั้นตอนของการทำฮัจญ์ กี่วันเนี่ยพี่น้อง เจ็ด เจ็ดวันเท่านั้นแหละนะแต่เราก็ไปกันนาน <laughs> เพราะอะไรเพราะจะได้ไปร่วมละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดฮารอมไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆด้วยแต่ช่วงที่เริ่มทำฮัจญ์ก็จะมีประมาณเท่านี้เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจากลาเท่านี้พี่น้องแล้วคราวหน้าวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะมาดู เรื่องของนบีเนี่ยเตือนอะไรบ้างในช่วงที่ประกอบพิธีฮัจญ์โดยเฉพาะหนุ่มๆพี่น้องบางครั้งก็ ไปเจอสาวๆเนี่ยนะทำยังไงล่ะจะลดยังไงบ้างนะครับนบีก็เตือนในเรื่องนี้ไว้ด้วยเขาเรียกว่าการ ปราบในสิ่งที่ไม่ดีนะ ก็ต้องเตือนกันนะครับอันนี้นำเรียนพี่น้องแบบนี้วันนี้จากลาเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์